มีประสบการณ์นี่เรื่องการใบ้อะ
โอเคฮะ
ก็เลยเปลี่ยนว่าแฟนคลับใบ้ดีกว่าแล้วพี่บอลทาย
โอเคเลยได้เลยครับ
เอาเมื่อกี้ไม่ได้ฟังเหรออ่าโอเคเราจะต้องใบ้เดี๋ยวโจทย์เราจะเห็นว่าผีอะไรเราจะต้องใบ้ให้เขาตอบถูกให้ได้โดยห้ามพูดชื่อผีนั้นออกมาอธิบายได้อ่า
อ่าเดี๋ยวเรามีไมค์พี่แคนส่งให้
มันมีผีทั่วโลกเลย
ใช่ค่ะ
มี inter fan คนหนึ่งคนไหน
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแบบทีมนั้นช่วยๆกันได้ค่ะ
Yes
ได้ค่ะ โอเค
fighting
อันนี้คือทีมของท่านนราวิทย์
สู้ๆครับผม
ใช่ซึ่ง
สดครับ
ช่วยกันได้คือยืนแบบเป็นหน้ากระดาษได้เลยครับ ช่วยๆกันได้ค่ะ อ่า
ฉัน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 
รบรบกวนยืนด้านนี้ได้เลยนะคะคุณนอค่ะ อ่าค่ะ เดี๋ยวเราช่วยๆกันได้นะ โอเค พี่ปอนทายที่เกี่ยวกับผีเนาะ มีเวลาสองนาที
ได้ครับมาผมชอบเลยอะไรเงี้ยมาเลย let's go
Yeah, let's go, bro.
อ่า
yeah let's go man
Yeah, you got it.
yeah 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 got it bro
Yeah, yeah. Yeah, man.
<laughs>
I believe in you, bro.
yeah thank you bro
มีมีมีชื่อเป็นภาษา
Yeah.
yeah thank you
ไม่เป็นไรคือแค่แบบช่วยช่วยช่วยกับ
ไม่เป็นไรเนาะ
I
อ๋อทุกคนช่วยช่วย
ทีมเดียวกัน
believe I can
กันใช่ไหม
ใช่ทุกคนช่วยกันไม่ได้เล่นคน
fly.
โอเค
เดียว อ่า
สู้ๆนะครับ
Yeah.
โอเค
ซื่อ
ถ้าพี่บอลพร้อมไหม
พร้อมครับมาเลย
ถ้าพร้อมแล
จับเว้ลาเริ่ม
วเริ่ม
ยากไหม
ครับ
พี่แคนเอาไมค์ให้
ๆสู้ๆ
ให้เขาได้
ผีปอบ
ซาซาปาตังกา
อ๋อถูกแล้ว
นี่โอ้ยเกินไป
เฮ้ย อะไรวะเมื่อกี้คิดว่าไดโนเสาร์
มีแค่ไส้มีแค่ไส้
กระสือ
เฮ้ย
นี่มาเลยกระสือ
เฮ้ย
เอ่อที่อยู่ในวรรณคดีไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่อยู่ในวรรณคดีเป็นเป็นแม่ของสุสาครไม่ใช่
กังหันไอ้กะกระหัง วรรณคดี โอ้ตายแล้ววรรณคดีว่าไม่น่าถามผมเนี่ย
กินนารี
แบบ
เอ่อบินได้ด้วยผีเสื้อสมุทรเหรอ
เออ เอ
อ๋อ
อ
นี่โอ้ย
เออ ผีที่ชอบอาศัยอยู่ที่แบบว่า home อะ home home
ผีโฮม
โห ผีผีผี
ผีบ้านเหรอ
อีกอันนึงผีอีก
ผีบ้านเรือนผีเรือน
อีกอันนึง
ผีคอน
ถูกแล้วถูกแล้ว
ผีบ้านนาพี่
สี่พยางค์อ่ะสี่พยางค์
อ๋อเนี่ย
ผีบ้าน
ผีอะไรผีอะไร
ตึ๊ด
ผีบ้านผีเรือน
อ่า
โอ้โหมันมันชนิดผีนั่นน่ะ
อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำ
อ่านางเงือกครับ
อยู่ในน้ำ
ปลาปลา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผีตาผีตานีไอ้ยผีตานีมันกล้วยไม่ใช่
ไม่ใช่
ผีอะไรที่ดึงอ่ะที่ดึงลงอ่ะผีพาย
อ่า
ผีบ้านถูก
โอ้โหยากเหมือนกัน
เอ่อที่แบบว่าเวลาเราไปกับเพื่อนแล้วก็มีกระดานแล้วก็มีแบบ
ผีอะไรวะ
ผีถ้วยแก้วนี่มา
จะมีอ่า
whiteboard whiteboard
เลย
กล้วยกล้วย
ผีตานี
เออ
กล้วยก็ banana ไง
อยู่ในอ่าอยู่ในที่แบบว่าต่างเอ่อคนไม่ใช่เขาอ่ะ
ผีต่างจังหวัด
ผีทะเล
เออ
อ๋อไม่ใช่เขาไอ้ถูกได้งงมาก
โอเคปรบมือฮะใช้เวลาไป
ปู่ย่า
ยากอยู่นะผีที่ไม่ใช่เขา
อีกสองท่านบอ
ดีนะ
ผีไม่ค่อยเขาก็ผีเล่าไว้
กว่ายังไม่ได้ช่วยเลย แต่ไม่เป็นไรเนาะถือว่าเป็นทีมเดียวกันนะคะ ช่วยๆกันนะ
ดี
โอเค
โอเค
นะไม่ดีนะไม่ตอบผีเธอเนี่ยตอนแรก
เมื่อกี้ทำเวลาไปหนึ่งนาทีสิบเอ็ดวินาทีนะค
อ่าโอเค
เอ
ะ
ออุ๊ยผมเก่ง
หนึ่งนาที
เฮ้ยถือว่า
ขึ้นไหม
สิบเอ็ด
เร็วมากนะเจมีไนน์เอาจริงเร็วนะ
ตายผมแพ้แน่นอนเมื่อกี้ผีอะไรยังไม่รู้เลย
ผมเก่งขึ้นไหม
มาก
ขอบคุณครับ
มาก
<laughs> คือต้องการแค่นี้เหรอ
จะไงแค่นี้แหละเพราะ
ต้องการคำชม
ปกติมาคือทำทุกอย่างนานที่สุดแล้ว
โอเคอาเชิญทีมเจมีไนน์มาเล
โอ้ yeah fighting brother
ย
Fighting yeah สู้สู้
yeah สู้ๆนะคือมันนี้
สู้สู้ซาซาปตะกาปตะกี
คนไหนคนไหนถือไมค์หลักครับ คนไหนจะถือ
สู้สู้ซีซีเอเดปาตะกี
คนไหนเป็นคนถือไมค์
ปาตะกี้ปาตะกาสีเหลืองสู้ซ่าอะไรนะปาตะ
ปาตะกา
กาที่
Yeah yeah it's a ปาตาปลาลาลา
ปาตาครับ
ช่วยกันได้เนาะทุกคนเข้าใจกติกานะคะเจมีไนน์ทีมฟุตบอลที่เก่งที่สุดคือทีมผี
ปลาร้านี่อร่อยวะ นะครับ ไม่ผีอ่ะ เรือใบสีฟ้าเด้ฮึฮึชนะลิเวอร์พูลแล้วอย่ามาได้ใจนะ
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว
เฮ้ย
ปีหน้ารู้กัน
นี่ เชียร์ทีมอะไรครับเนี่ย
ทีมอะไรเราอะ
อะไรนะ
เชียร์ทีมอะไรบ้างครับ
ทีมลูกยาง
โอเค
รู้เลยว่าไม่ดูบอลดูบอลปะ
อินาซึมะอีเลเว่น
ดูบ้างครับ
ทีมไหน
คือผมดูแบบเวลาที่สมมติมีทีมไหนที่กำลังเสียเปรียบผมเชียร์ทีมนั้นแหละบางที
อ่า
ให้กำลังใจเขาอย่างนี้
อ่า โอเค
ครับพร้อมครับ อันนี้ก็เรื่องผีเหมือนกันใช่ไหมครับ
ผี
โอเค
คำตอบแรกคือผีแดงชัวร์ๆพี่บอกก่อนเลย
ผีแดง ผีผีแดงคืออ๋ออ๋อ
จับเวลาเริ่มฮะ
ผีผีไม่สุกผีไม่สุก
ผีดิบ
โอเค
ผี
ผีหัวขาด
เออ
ผีท้องกลมผีตายท้องกลม
ผีอะไร เออถูก
ผีกระหัง กระหังกระหัง
เฮ้ย เก่งมาก
ฮะ
ยุง
ยุงกัด ผีกัด
เขาเรียกว่าอะไร
อ๋อแวมไพร์
อีกอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
ผีแวมไพร์
ไม่มันมัน
เวลา
อ๋อแดคูล่า
อีก
เวลาเวลากินน้ำเรียกว่า
อ๋อ ผีดูดดูดน้ำผีดูดเลือด
ผีดูดอะไร เออ
ขอบคุณมากน้องชายที่สละเวลาให้มันนานขึ้นเพื่อพี่
เวลานอน ผีอำ
เออถูก
เอ่อผีการเล่นไทยการเลย
ฮะ เจ้าเจ้าวัน
ประเพณี
ผีอ๋อผีตาโขน
อุ้ยดูอุ้ยเมื่อกี้เดียไม่เจอเมื่อกี้เนี่ย
ผี เอ้ย แม่นาค
โอเคหมดแล้วเหรอโอเค
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
แพ้อยู่ดีว่ะ
เมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้ปอนเนี่ยทำเวลาไปคือหนึ่งนาทีสิบเอ็ดวินาที อันนี้สลับกัน
แล้วก็เหลือสี่สิบเก้า วิไว้เจมีไนน์ทำไป
อ่ะ
สี่สิบเก้า วินาที
โอ
เหลือหนึ่
โอ้
้ย
ง นาที สิบเอ็ด วินาที
แต่ผมชอบมากเลยผีไม่สุข
ผีไม่
ผีไม่สุขอุ้ยครีเอทีฟมาก
ผีไม่ผีไม่ happy
เพราะฉะนั้นทีมเจมีไนน์ชนะไปนะครับวันนี้สุดยอดฮะอุ้ยไทยเร็วมาก
ผีไม่สุข ครับ
เฮ้ย เราก็มีความเชี่ยวชาญด้านผีเหมือนกันนะ
โอ้ไม่มีครับ เมื่อกี้ยังผีดูดน้ำอยู่เลย
อันเนี้ยมาจากไหนวะผีดูดน้ำเนี่ย
ไม่คือเพราะเราพยายามช่วยไปว่าเวลากินน้ำเรา
ไม่รู้เขาบอก
อ่าฮะ
ก็เลยแบบว่าดูดพอดูดได้ปุ๊บก็เลยดูดน้ำก่อน
อืม
ดูดน้ำเลย
ดูดเลือดไงอ่า
เออ
อ่าอ่ะโอเคเชิญทีมของเจมีไนน์ถ่ายภาพก่อนนะครับ
เอ้ยอ่า
ก็จะได้โปสเตอร์ The First Omen ไปด้วยนะฮะ
อันยองอันยอง
ที่มีลายเซ็นเจมีไนน์กับปอนไว้เป็นที่ระลึกที่มาดูรอบนี้ด้วยกันนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ come on come on
ผีผีไม่สุข
ผีไม่สุขอ่ะโอเค
ผีผีไม่สุข
ผีมีความทุกข์
อะไรคือผีมีความทุกข์ อ๋ออ๋อมีผี
ชอบมากเลยผีไม่สุข
ขนาดจะถ่ายรูปเลยพูดไปเรื่อยเลย
อ๋อ โอเค นับให้